ตัวเนี้ยคือมันต้องตึง
เป็นเราแค่ฟังเสียงแค่กลางปีกมันออก เอาสบายให้เรา ขึ้นเอง พร้อมแล้วขึ้นเองกระแทกขึ้นไปเอง
แล้วเครื่อง
เครื่องเดี๋ยวเมื่อตั้งร่มตรงแล้วเล่เร่งอยู่เงี้ยแล้วผมผลักเริ่มพอมีเครื่องติดปุ๊บเร่งให้ลอยเลย เหมือนเราฝึก ไปร่มสวยแต่งร่มแต่งร่มแต่งร่มดีไปให้สวยพยายามไปข้างหน้าตลอด ไป กำก็คือกำเร่งให้มันผลักลอยให้สุดไปเลย อย่ากลัวบอกแล้วอย่ากลัวตัดตัดความกลัวทิ้งไป
อืม
เขาถอดเสื้อถอดเสื้อ
ไม่คือมือผมดันมามองไอ้ที่คันเร่งด้วย
มองตัวเองแอบให้ลอยไปเลยไปสูงก่อนแล้วค่อยทำ
ฮะ มันลงไม่แรงด้วย ขึ้นไม่แรง เหมือนว่า
อัดให้ลอยไปเลย อัดให้ลอยไปอย่างอื่นยังไม่ต้องทำ half นิดนิด
เราไประวงพอวงไอ้นี่ไป
half นิดนิดกด
ดูคันเร่งไป
กดให้เต็มเลยกดให้เต็มที่ไปเลย
เอ้ยหลบหลบ
เมื่อกี้ผมเบาใช่ไหมครู
เออกำ
ที่ผมไปผมกาวเบาเขาขึ้นแล้วผมเบาใช่ไหม
ลอยลอยลอยไปเลย คือถ้าแหงนมองร่มตรงคือไปข้างหน้าอย่างเดียวตลอดครับลอย
สวัสดีครับ
กลับเลยเอาเนอะ
ซ้ายไปการซ้ายไป มันข้ามสนแล้วนี่หว่าเนี่ย ซ้ายไปเอ้ย เออ
เยอะเว้ย มันดึงเยอะไม่นั่งอีกแล้ว
ยังไม่นั่งไงนะ พี่ดองซูมอีกได้ป่ะเนี่ย
หมดแล้วมั้งพี่ลองกดดูเลย แต่มันจะไม่ชัดหน้าหมดแล้ว พอพี่กดตรงนี้ไว้ก่อน ก็ได้ อ่าดึงมา
เนี่ยไป
หืม ไกลจัดไปหน่อยผมพี่แตะพี่แตะตรงกลาง
ถ้าตีวงละสิบล้อ นะ
เอาตรงกลาง
เค เคบอก เค เค
มาสูงไปหน่อยเต้คุมวอ
สูงไปสูงไป สูงไปไปใหม่
โยนลมโยน หล่นลงมาทับ พี่สวัสดี
ตอนตอนแรกเร็วๆจะเยอะครับ นี่เร่งเครื่องไปนี่เร่งเครื่อง
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไปเข้าลงชุดแล้ว น่าจะประมาณชาติ
ใช่ไม่ใช่เห็นว่าดึง
ใช่ ดึงเสร็จแล้วก็เก็บไปรีด เข้าลงไอ้เข้าลงชุบแล้ว มารับไปเมื่อเย็น ทีนี้ก็ลุ้นกันอีกทีเสร็จแล้วทุกอย่างจะไปไหม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
คมไปเลยมั้ง
เอาไปแล้วแต่งมาแต่งมา
เอียงไปหน่อย
กดเบรกกดเบรก
เครื่องยังไม่ดับเลยไหนดับเครื่องไง
ดับเครื่อง
เครื่องดับไม่สุดตลอดเครื่องไม่ดับ
ลมห่อเลย สายเร็ว
อายไง
สายเร็ว
อายไงอย่าอาย
หาทางออกไม่เจอแล้วมึง
ห้ามอายห้ามอาย
บอกแล้วว่าเริ่มคิดเองเนี่ย
ลมแรงอะข้างบนน่ะ ข้างบนลมแรง
อายเหรอ
ให้เล่นกับลมมั่ง
<laughs> มันกุ้งกลางกุ้งกลางอะ เมื่อกี้มันเอ็นด้วยมันลงแล้วมันเอ็นหน่อยผมกันน้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไร นี่แหละใหม่ไฟหน้า
สวยแล้ว
นี่พี่โดง ตอนนี้ผิวดิบอ่ะมันหนักอยู่กับของพี่อยู่สอง